สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องฮักแพงนะเพื่อน OFFICIAL กับช่องพี่ตังศิรวิทย์นะคะ
สวัสดีครับ มาหอดแล้วมาหอดจอดถึงอยู่ไสเนี่ย
อยู่ที่
คายอ้อ
ที่ถ่ายหนังคายอ้อนะครับ
วันนี้นะคะเราเอา
หาหมองจอดรถแปดลบส่วนสีใดมาหอดตั้งแต่กี่โมงนี่เจ็ดโมงเช้า ใช่ เพิ่งจะได้จอดรถตอนตอนนี้กี่โมง
นั่งนั่งกันก็ได้เนาะ
เราสวนสัตว์เราเอาสัตว์มาปล่อยนะคะ วันนี้
เพิ่งจะได้จอดรถตอนสิบโมง
กูเรียนนำจนว่าเมื่อวานนี้ไป
สิบเอ็ดโมง
คาเฟ่
เมืองนี่
นะ
โอ้ตายตายตาย
หรือว่าหนูต้องมีเพิ่มอีกสักตัวหนึ่งสองตัวมา
พูด
หนึ่งตัว
เป็นฟูไหมเอาเป็นฟู
มันเป็นฝูงจริงๆนะ
เวลานอนไม่เห่ากันเหรอคะ
บ้าน
เห่า มันไม่เห่าแต่มันหยอกกัน
มีสาวกีเผากับสาวลำวงอันนี้สาวลำวงด้วยนี่
เอาเข้ามาเดดินแดนลำวงเนาะ
อันนี้สาว
ดินแดนดินแดน
หนุ่มฮิปฮอป
ลำวง
อันนี้ยังนี่
แต่งตัวให้เข้าธีม
เปลี่ยนแปลงคือคุยว่าสัตว์มา
พยานนะคะ
กูใหญ่กองหมากันเลยเปลี่ยนแต่สูตรมากินแต่มากินเกา
มา
มาเคลียร์สายด้วย
พันกันยิ่งกว่า ความสัมพันธ์ฉันอีก
อุ้ยอยากกัดกัน ตัวนี้หูก็มูกังฟู
คือมันเฮาแต่ฮักกัน
นี่นะคะ วันนี้ใส่เสื้อพี่ยุงอิงสีเขียว
เลิศ
ครั้งแรกยังไม่ได้ซักเลย
เข้าจนตาสวดเข้าจนตาสวด
ที่กระจงก็ได้กับผม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเก่งแหละ
ฉันว่าเราได้ถ่ายเย็นแน่เลยว่ะเนาะ
อันนี้หมาใครอ่ะเฮาเก่งคือขุด
อะไรนะ
อะไร
ปากดีมิ
อย่างยาย
อะไรแม่ว่าเราเก่งจริงเนาะ
เฮาเก่งเหมือนคนเลี้ยง
อยากจะที่เอาอีเปามากัดเธออีเปาเห่าดีกว่านี้
ผู้ใดอ่ะ
กังฟูกังฟู
มาเจ้าเหรอ
แมน
คือมากเลี้ยงแท้
เอา
เสียสละให้หมาเบิร์ดแต่ว่าเจ้าของบ่ได้กินบ่เป็นอย่างมันบ่
แมน
แต่ว่าหมาต้องได้กิน
เออ ลืม
รอยยี่แต่คน
เอาไม่ลงมากินข้างล่างไปเตยเอาข้าวมาให้ลูกกินไหมล่ะ
ลอยเก่าๆตอนแรกตัวอีก
รอยเกากากระต่อจนเหลือ
ได้ตัวไหนนี่บ่
มาหอดจักโมง
ว้ายลืมมาดีกว่ามาถึงตอนสิบโมงครึ่งค่ะ
ฝากปิดประตูเรื่อง
หน้ามาทางนี้เลยเออ
เออ ฝั่งนี้ไป
แสง
หอมมาก
มันไม่ค่อยเล่นน้ำมูมันเล่นอยู่อะแต่ว่ามัน
อันนี้เป็นดาอันนี้คือ ดาราก่อนเขาก่อนเขาถ่ายหนัง
ก่อนเข้ากอง
พวกนี่ไงกันอยู่กันเนี่ย
นี่คือดารา
สภาพดารา อันนี้ดาราสมทบ
อุ้
มาแสดงสมทบ
หมาหมาสี่ขาครับ
ใช่
คายอ้อนะคะวันนี้
สองสามสี่ห้าหก
คายอ้อ
หกแม่
เราก็ต้องแต่งหน้าเองปะ
แล้ว น่าจะไม่
ทำไม
รถบัสอยู่ไหนคะ
เอาเหรอ
รถบัสอยู่ไหน
ช่างกองแต่งให้ใช่ไหม
รถบัสอยู่ไหนคะ
ไม่รู้
ว้าย
รอดูก่อน
รถบัสจอดไหนอะ
เนี่ยเตยชอบปิ้งปิ้งใกล้กูแล้วมวนหดหัวเขาไปได้สูง
คาตรอ
ชอบปิ้ง
มิมี่มากินข้าว
พี่นุกหนูจองคิวแล้วนะ
ได้ยัง
เก้าโมงเช้า
โอ้ย
ไม่เป็นไรหนูไปกับคนเดียวก็ได้หนูจะไปพักข้างๆนั่นแหละใกล้
พักไหน ตาลืมยังคะเก้าโมงเช้า
เอาเขาเลิกตั้งแต่ตีหนึ่งคุณ
วันไหน
ยี่สิบเจ็ดหนูจะไปถ่ายโปสเตอร์
โอ้ที่ไหน
ที่ชลบุรี
ว้าย
ร้านมีร้านแล้วใช่ไหม
นี่แหละค่ะ
ก็วันนั้น
ก็โต๊ะ
สิบเอ็ดโมง
ได้อยู่แล้วค่ะ
ได้ก็เลื่อนเวลาเขาเอา
สิบเอ็ดโมง
โพด
แต่งแต่งเสร็จตอนไหน แต่งหน้าเสร็จตอนไหนอะถ่ายเสร็จตอนไหนนั่นเลย
เรียกไอ้เขาต้องไปงานอีกเดนหมดแล้ว
อืม
อ๋อไม่ใช่
เอ้าหยุดว่าง
มันไม่มีงานมันว่างวันหนึ่งก็จะบอก
ว่า
ถ่ายเสร็จไปหาดด้วยนะ
กันนอนให้เต็มอิ่มหน่อย
ทะลอ
ที่นั้นเหรอ
ทะเลเออ
ที่ไปถ่ายรูปตาลอยๆว่าไหนเด่นน้อย
โต
เขารีทัชได้ค่ะ แอดมินมาเลย
นี่เลย
สวัสดี
พ่อเต้ยครับ
สวัสดีครับ โอ้โห นี่
โอ้โหฝากด้วยฝากตัวพ่อ
แอดมินใหม่ครับ
นี่ครับพ่อ
ใส่กางเกงขายาว
พระเอกกัน
อ๋อเราก็ใส่ถุงมือ
เขารับเชิญมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ผมเป็นแอดมินครับ
อ๋อเหรอ
แอดมินช่องนี้ครับ
ใช่ไหมอ้าว
ตกงานนะคะนี่หักเงิน
ผมเป็นแอดมินเพิ่นในสี่มือแล้วครับสามมือสี่มือแล้ว
วันละร้อยคลิปทำพ่อตุ้ยเป็น
วันนั้นแค่รัวๆเท่าไหร่นะหักแพงมาบ่เอาแล้ว
แปดคลิปอะไอ้
พอแล้ว
อันยืมโทรศัพท์ในไทยทีละสาม
อุ้ยรถผู้ใดคือมินิดีแท้
เจอกันนะ
เปิดกระเป๋าก่อน
อยากได้
ก็ตัวเดียวกันกับคัน
ก็ลดรุ่นเลยกัน
พากันไปอยู่ไหนมาเนี่ย
โอ้นอนอยู่ปั๊มพ่อ
อืมแล้วนุกเกอร์
ครับพ่อ
เรียกผมแอดมินนะครับ
แอดมินครับ ครับแอดมิน
ครับผมไม่ใช่พ่อนะครับ
มาถึงกี่โมงแอดมิน
แหบนะคะแอดมินเอาน้ำมะนาวไหมคะ
อามอาม
ปกติไม่กินน้ำมะนาวค่ะ
กินอะไร อะไร เราไม่แกล้งกันนะ เราตกลงในสัญญาเรียบร้อยแล้วนะ
ฉัน
เจอผู้สาวอะไรเลย
มาหอดได้ตีห้าพุ่น
ม้านางกินข้าวแบบนี้
แอดมินช่องน้องแพงก็จะแบบถ่ายสาวๆสวยๆบ่อยหน่อยนะคะ
เคยเห็น
ได้ไหมนี่พ่อได้บรรยากาศไหมนี่
แอดมิน
ตรงไปตรงนั้นนะ
ป๋ากินข้าวป่า
กินของปลา
กับศิลปินหลายเด้อพวกนี้แม่น่ะหลาย ๆ คนเดี๋ยวจะว่าท่านบ่ทราบว่าเพิ่นทิศทางไหนเพิ่นให้ทายบ่เพิ่นน่าน่าจะยังห้ามน่าสิห้ามให้เฮาจึงไปทาย
เราจะห้ามถ่ายตรงนั้น
ใช่เพราะว่าฉากนั้นคือน่าจะเป็นความลับ
มีน้องเยี่ยว
ไม่มีใครแก้ให้เลย
เนี่ยเนี่ยยก
อ๋อ ความลับ
ยกค่ะ
พี่น้องครับ ผมที่บอกไปเลยครับว่าเจ้าของช่องผมนี่บ่บอกครับว่าฉากไหนบ่บอกครับ เอาเป็นว่า
น้อย
ก็บอกแล้วไงเออ
เอาเป็นว่าต้องต้อง
พี่น้องจะลอง
รอดู
ว้าว รอลุ้นครับพุ่นละหนังเขาโล่งพุ่นละ
เอาว่านี่คืออัน
ห้าบาทคอยกินกันอิ่ม
หน้าเต็มด้วย
อ้าวธรรมดาที่ไหน
พ่อพ่อแม่แม่เมาลงเด้อเอาเมามาเลย
บ้านฮักเต้ยๆกับเมาเนี่ย
เอาถ่ายเต้ยเต้ยสองนาทีเต็ม ลองก็เจอ
ไอ้โทรศัพท์ไม่บอก
ฮะ เครื่องเดิมไง
ยางผ่าน
อ๋อเปลี่ยนเคสเหรอ
ห้าวิกับพ่อเหรอลูก
นี่น่ารัก
เคสชายแท้แล้วเนี่ย
ฮะ
ไปซื้อเคสชายแท้ดูดิ
นี่นี่อันนี้ใช้แท้ของ
เออ
แท้
แอดมินหุ่นไม่ไหวเลยนะเนี่ยตอนนี้แบบ
โอ้โหอัน
เราเหมือนกันเลยอ่ะ
บอกเขาเลี้ยงดี
เออ
นี่
อย่าว่าให้คนอื่นนะคะ
นุกเกอร์เวลาจะแพนกล้องมาบอกด้วยจะได้เขมวท้อง
ห้ามทำแมวแล้วมันหายใจไม่อิ่ม
วันนี้มาผิดรูปผิดสไตล์นะเนี่ยกางเกงขายาวไม่เคยเห็น
โอ้ใส่จะโดนแล้ว
เออเดือนเดือนมาแต่ไกลนึกว่าแต่อันทีมงานเขานึกว่าช่างกล้อง
เอาครับพี่น้องครับ เอาปิดคลิป
โอเคค่ะ ไปเจอกันนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะทำอะไรถ่ายคลิป
วันนี้เอากี่คลิป
วันนี้เอาหลายคลิปค่ะ
วันนี้ขอสักแปด
พี่โตค่ะออกมาค่ะ
พี่น้อง ผู้ใดลงเขียวเตรียมตัวเออผู้ใดลงแดงเตรียมตัวลงเขียวบัดเนี่ยที่เอาเอาจนเอาจนแบบ ไอ้สาแก่ใจเลยเชียว
เชือกมา
มากินข้าวป่ากันนะครับ กินข้าวป่าแต่ว่าซื้ออาหารในเมีย
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้สนิทคลิปหน้าจะพอไหมเบื้องแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง
หนูแวะซื้อข้างหน้าใช่ไหม
ฮักแพง
ตรงหน้าเซเว่น
ลำเพลิน Official นะพี่น้องเนาะ
เซเว่น
เดี๋ยวจะมีอะไรให้ติดตามกันเยอะๆเลยวันนี้เอาสักสิบคลิปพี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ